Mister Green. Welcome to my channel, Hot News.
วอลเลย์บอลหญิงไทย U ยี่สิบ จบรองแชมป์กลุ่ม เรียกได้ว่าคนไทยทั้งประเทศต่างก็รอคอยการแข่งขันและส่งกำลังใจให้รัวๆเลยทีเดียวสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงนูร์ซุลตันประเทศคาซัคสถานเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเกมนัดสุดท้ายของรอบแรกกลุ่ม A ผลปรากฏว่าเกาหลีใต้เอาชนะอิหร่านไป สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้เกาหลีใต้ชนะ สาม นัดติดต่อกันผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์ของกลุ่ม A พร้อมกับส่งให้ทีมชาติไทยที่ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ผ่านเข้ารอบตัดเชือกในฐานะรองแชมป์กลุ่ม A ทั้งนี้เกมในรอบรองชนะเลิศเกาหลีใต้แชมป์กลุ่ม A จะพบกับญี่ปุ่นรองแชมป์ของกลุ่ม B ส่วนทีมชาติไทยรองแชมป์กลุ่ม A จะพบกับจีนแชมป์ของกลุ่ม B โดยทั้งสองคู่จะแข่งขันในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ โดยคู่ไทยพบจีนจะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ
Many thanks for watching. Please subscribe for more videos.